พอดีผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งมาครับ How to Day Trade ของคุณ Andrew Assis เล่มนี้จะมีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือวิธีการหาหุ้นสำหรับการ Day trade หรือเขาจะเรียกว่าเป็น Stock in Play ซึ่งก็จะมี สอง แนวทางนะครับ แนวทางแรกคือการหาในช่วง Pre Market หรือว่าก่อนที่ตลาดจะเปิด แล้วก็ สอง ก็คือการหาระหว่างวัน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแนวทางแรกกันก่อนก็คือหาในช่วง pre market อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ tradingview ครับ แล้วก็มองหารูปเรดาร์นะครับ ก็คือ screener ตรงนี้เลื่อนออกมาครับ จากนั้นเราจะเริ่มจากเกณฑ์ข้อแรกครับ ก็คือหุ้นจะต้องมีการเปิด gap มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ให้เรากดเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็พิมพ์หาคำว่า gap ให้เราเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ gap ครับ หนึ่ง วันครับ จากนั้นให้เราเข้าไป manual อีกรอบหนึ่งครับ แล้วปรับค่าให้เป็น above สองเปอร์เซ็นต์เท่านี้ครับเราก็จะได้เกณฑ์แรกแล้วนะครับ ก็คือหุ้นที่มีการเปิด gap มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ส่วนเกณฑ์ข้อที่ สอง กับข้อที่ สาม นะครับเป็นเรื่องของ volume เราอาจจะ add เครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วก็ดูคำว่า average volume ก็ได้ แล้วก็ลองดูว่า volume ปัจจุบันเทียบกับ volume เฉลี่ย สิบ วันเป็นอย่างไร ถ้ามากกว่าแสดงว่าเริ่มมี volume เข้ามาผิดปกตินั่นเอง ส่วนเกณฑ์ข้อที่ สี่ นะครับเขาใช้คำว่า average true range นะครับหรือว่า เอ ที อาร์ ข้อนี้เรากดเครื่องหมายบวกได้เลยครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เอ ที อาร์ ตรงนี้หมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วหุ้นบริษัทนี้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยของการเปลี่ยนแปลงราคาใน สิบสี่ วันเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราจะใช้เป็นเป้าหมายในการทำกำไรก็ได้ หรือเป็นการมองคร่าวๆว่าหุ้นตัวนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงของราคาเฉลี่ยเนี่ยเท่าไหร่ อย่างเช่นสมมตินะครับว่าเราเห็น พี ที ที จี ซี นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหมครับ หมายความว่าใน สิบสี่ วันที่ผ่านมาครับ พี ที ที จี ซี เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า